ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารฮาลาลใจกลางเมืองแถมเดินทางง่ายต้องมาที่นี่เลยครับ นี่คือ Alinga Express นะครับ อยู่ที่ King Power รางน้ำเองร้านอยู่บริเวณโซนชั้น 3 นะครับ คอนเซปต์ของเขาคือการขยับเข้าหาคนเมืองจริงๆก็อยู่ติด BTS อนุสาวรีย์ชัยเลย เดินลงมาแค่ 2 นาทีก็ถึงเลยนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงพระราม 9 ก็ทานได้ และที่ผมว่าเด็ดที่สุดเลยเนี่ยคือเซ็ตสุดคุ้มครับ ราคาไม่เกิน 2 ใบแดง ได้ทานทั้งอาหารหลักเครื่องดื่มและของหวานคุ้มมากจริงๆ ตัวแรกเลยนี่คือโตฟูสลัดนะครับผมเป็นสลัดเต้าหู้โฮมเมดกินแล้วเนี่ยสดชื่นมากๆ ต่อด้วยเมนูที่ 2 ครับเมียนมา milk tea เป็นชานมพม่าเข้มข้นหอมเป็น signature ที่ไม่ควรพลาดอย่างแรง และจานที่ 3 ครับ นี่คือเค้กเซโมลีนาข้าวเหนียวนะครับ ขนมหวานสไตล์พม่าคล้ายขนมหม้อแกงบ้านเรานะครับ อร่อยลงตัวแน่นอนว่าเมนูดังจากพระราม 9 เนี่ย ก็ยกมาให้ฟินกันที่นี่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นชิตี้ทมิลนะครับข้าวถาดใบตองสไตล์ฟิวชั่นที่เลือกแกงได้ตามใจชอบเลยนะครับ จะไก่เนื้อแพะก็จัดเต็มจริง ๆ
และมีโยเกิร์ต milk tea ชานมโยเกิร์ตที่ไม่มีที่ไหนนอกจากอลิงกานะครับ
ใครที่อยู่กลางเมืองเนี่ย หรือมองหาร้านฮาลาลพรีเมียม และเดินทางสะดวกไม่ต้องลังเลเลยครับ มาจบทุกความอร่อยคุ้ม ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มที่ Alinga Express King Power รางน้ำชั้น 3 ได้เลยครับ